ไตปลาอื้อ อันเนี้ยที่บอกไม่ได้มาบ่อยๆ นี่ดูเครื่องดิ กระเทียม ตะไคร้ พริก กินกับผักเลย กินกับข้าวเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไตปลาธรรมดา ไม่มีกะทิ หลน ไตปลาอื้อนี่คือไตปลาหลน อร่อยอ่ะ กินกับผักน่าจะอร่อย เดี๋ยวขอกินกับผักดองนะครับ เครื่องอร่อยมากเลยอ่ะ ไตปลาอื้อ ฝีมือ สูตรต้นตำรับ ครัวแม่วาส นี่โทษทีกินไปสามสี่คำ ดู มาเป็นแถบเลย เหงื่อ